ครับทีมชาติมาเลเซียไม่ได้เลือกใช้โค้ชของสโมสรตะกร้อราชบุรีเนื่องจากเขามีทีมโค้ชของเขามาด้วยนะครับจำนวนสี่ท่านเพราะว่าทุกๆกลุ่มที่มาที่สโมสรตะกร้อราชบุรีส่วนใหญ่จะใช้โค้ชของสโมสรตะกร้อราชบุรีเพื่อ train เช่นไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเขาจะมาเป็นกลุ่มเล็กๆหรือว่าเป็นกลุ่มเด็กๆที่ต้องการปูพื้นฐานแต่สำหรับกลุ่มมาเลเซียเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นทีมชุดใหญ่ของทีมชาติมาเลแน่นอนครับว่าการมาครั้งนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆหลังจากที่ผมได้สังเกตการซ้อมของเขาครับทีมมาเลเซียซ้อมกันค่อนข้างจริงจังแล้วก็ซ้อมหนักมากๆโดยเขาจะซ้อมทั้งหมดสามเวลาด้วยกันนะครับตั้งแต่เวลาหกโมงถึงแปดโมง เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นแล้วก็แบ่งตำแหน่งชัดเจนโดยโค้ชเขาจะมีทั้งหมดสี่คนจะแยกออกเป็นแต่ละตำแหน่งโค้ชตัวเสิร์ฟโค้ชตัวชงโค้ชตัวทำแล้วก็ head coach นะครับจากการที่ดูการซ้อมก็เป็นการซ้อมที่จริงจัง ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยมีทีมจาก การกีฬาของประเทศเขาบันทึกทุกสถิติของนักกีฬาว่าคนไหนเซิร์ฟเสียเท่าไหร่คนไหนเล่นเป็นยังไงบ้างโดยผลของการวิเคราะห์เนี่ยจะ ทำให้โค้ชเขาเนี่ยสามารถตัดสินใจได้มากขึ้นว่าโค้ชเนี่ยต้องการจะใช้ใครโดยจะดูจากผลประเมินตรงนี้ก่อนนะครับในขั้นต้นนี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า มาเลเซียเอาจริงครับ